วันนี้มีความมั่นใจค่ะ สวัสดีค่ะ กระต่ายเองค่ะ ทุกคนสาวๆเนี่ยก็อยากจะผิวสวย ดูดี โดดเด้ง ดูดึงดังแบบนี้ อยากจะสวยใสไร้ริ้วรอย ไม่อยากจะแก่ก่อนวัย ทีนี้เวลาที่เราจะหาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือสารบำรุงเนี่ยก็ต้องนึกถึงวิตามินซีใช่ไหมล่ะ วิตามินซีเราหาได้จากอะไรจากส้มจากฝรั่งจากผลไม้นู่นนี่นั่นต่างๆ แต่เราต้องทานเท่าไหร่รู้ไหมอะที่จะได้วิตามินซีในปริมาณที่ครบที่ร่างกายเราต้องการ ไม่ว่าจะเป็น ห้าร้อย มิลลิกรัมหรือ หนึ่งพัน มิลลิกรัม ซึ่งหลายคนรู้ดีว่าวิตามินซีมีประโยชน์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นช่วยในเรื่องของต่อต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวกระจ่างใส ไร้ริ้วรอย ชะลอวัย วันนี้ง่ายกว่าถ้าเรามีวิตามินซีที่สูงกว่าวิตามินซีปกติสนใจไหมตัวนี้ ดิฉันทานอยู่บอกเลยว่าภูมิใจเสนอและภูมิใจแนะนำมากค่ะ กับนี่เลยค่ะ Oswell Life Cranberry Extract Mix วิตามินซี นี่หลายคนงง แคนเบอรี่นะคะเป็นผลไม้ตระกูลหนึ่งที่เรียกได้ว่ามีสารที่ต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าตระกูลเบอร์รี่ถึง หนึ่งพัน เท่า มีวิตามินซีที่สูงมาก นอกจากมีวิตามินซีแล้วยังมีวิตามินอ ีด้วย ซึ่งวิตามิน อี เนี่ยเขาก็จะสูงกว่าสารอาหารทั่วไปหรือในผลไม้ทั่วไป ยี่สิบห้า เท่านะคะ แล้วก็มีสาร โอ พี ซี สารเนี่ยจะอยู่ในพวกเมล็ดองุ่นแดงๆเล็กๆแบบนี้ นั่นหมายความว่าทำไมเราถึงทานเจ้าตัวแคนเบอรี่แล้วได้ผลดีกว่า ได้ผลเร็วกว่าวิตามินซีทั่วไป วันนี้ต่ายก็เลยแนะนำอยากให้ทุกคนลองนะคะ กับผลิตภัณฑ์แคนเบอรี่ผสมวิตามินซีของ Oswell Life ทานเองรู้สึกเองได้ดีเลยว่ากระจ่างใสขึ้น เอาจริงๆ ถ้าเราอายุ สามสิบ บวกเนี่ยเราต้องสรรหาในเรื่องของการดูแลตัวเอง วิตามินซีอย่างเดียวไม่พอ มันต้อง plus มันต้องบวก มันต้องเพิ่ม มันต้องเพิ่ม แล้วคนถามว่า เฮ้ย ฉันทานวิตามินซีอยู่ มันเพียงพอไหมต่าย เอาจริงๆ วิตามินซีถามว่าร่างกายของเราต้องการกี่พันมิลลิกรัม ถ้าสมมุตินะ เราทานวิตามินซีไปวันหนึ่งเราทานไป สามพัน สี่พัน มิลลิกรัม มันเกินความจำเป็น มันเกินที่เราจะแบบเฮ้ยเพียงพอละร่างกายเราต้องขับออก เพราะฉะนั้นถ้าเรารับได้ไม่เกิน หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวันเท่านั้น และในผลิตภัณฑ์ตัวนี้เขารวบรวมสารสกัดทุกอย่าง ที่มีประโยชน์และเพียงพอต่อที่ร่างกายของเราต้องรับประทานแล้วก็ใช้ในความจำเป็นในร่างกายในหนึ่งวันนั่นเองค่ะ หลายคนงงว่า เอ๊ะ ทำไมแคนเบอรี่ถึงช่วยในเรื่องของการลดในเรื่องของกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ เพราะว่ามันมีสารตัวหนึ่งค่ะที่ชื่อว่าโปรแอนโทไซยานิดินค่ะ ซึ่งอยู่ในกลุ่มของฟลาโวนอยด์ตัวนี้ช่วยลดในเรื่องของการติดเชื้อ ในเรื่องของกระเพาะปัสสาวะได้ เพราะฉะนั้นมันทำให้อาการของไตเนี่ยทุเลาลงก็คือเราก็ทานยาหมอไปด้วยนะคะ แล้วเราก็ใช้ตัวนี้คือทานควบคู่กันไป ได้ผิวด้วย ได้สายตาด้วย แล้วก็ผลพลอยได้เนี่ยในเรื่องของกระเพาะปัสสาวะอักเสบด้วยค่ะ ซึ่งเอาจริงๆนะทุกคนแต่จะบอกว่าวิตามินทั่วไปตามท้องตลาดที่เราซื้ออะส่วนใหญ่มันจะไม่ใช่วิตามินซีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะผสมน้ำตาลมั่งผสมนู่นนี่นั่นทำให้เรารู้สึกว่าทานง่าย ผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าแคนเบอรี่จากออสเวลไรเขาได้รวบรวมของดีทุกอย่างที่เกี่ยวกับผิวไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากแคนเบอรี่สกัดมา หนึ่งร้อย มิลลิกรัมเลยนะ วิตามินซีแล้วก็สารต่างๆเยอะแยะมากมายครบอยู่ในกระปุกนี้ ผลิตภัณฑ์ของเขา Made in Australia นะคะคุณ โรงงานเนี่ยก็เป็นโรงงานเดียว เป็นโรงงานที่ใหญ่ที่สุดในการผลิตยา ที่ประเทศออสเตรเลียมีมาตรฐานสากล มีอย.ไทยเรียบร้อย เพราะฉะนั้นรับรองว่าทานไปมีประโยชน์ต่อร่างกายไม่มีโทษใดๆ แต่เราก็ต้องทานทุกอย่างให้มันครบห้าหมู่ แล้วก็ทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแบบนี้เสริมไปด้วย เอาล่ะ ใครที่อยากจะหน้าใส อยากจะดูแลตัวเองผิวพรรณกระจ่างใสสดใสแบบนี้ แนะนำว่าวิตามินซีอย่างเดียวไม่พอ มันต้องมีทุกอย่างควบคู่กันด้วย กับแคนเบอรี่ตัวนี้ผสมวิตามินซี มีวิตามินอี มีสารต่างๆ เรียกได้ว่าสารต้านแก่ ทานไปเถอะ ขวดเนี้ยยังไงไม่แก่ มีแต่สวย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  สนใจนะคะ สอบถามข้อมูลได้ด้านล่างแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวมีอะไรดีๆเจ๋งๆ แต่มารีวิวให้ฟังใหม่ วันนี้ไปก่อนละ สวัสดีค่ะ